สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของการรายงานข่าวกับทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ วันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะคะมีความน่าสนใจของข่าวซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมเนื่องในวันฉัตรมงคลสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวของจังหวัดลพบุรีค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2567
ในส่วนของ
โดยเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.ที่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ระลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสากว่า 400 คน ร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดกฤษรารามราชวรวิหาร และโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าพระราชทานโครงการจิตอาสาให้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันนำมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยความสมัครสมานสามัคคี อีกทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดจนสร้างความรักความผูกพันความเสียสละและความรับผิดชอบในการที่จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่ส่วนราชการ วันฉัตรมงคลเป็นวันพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรซึ่งตรงกับวันบรมราชาภิเษกเป็นวันที่ระลึกครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์หลังจากรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคต ทางคณะรัฐมนตรีได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษายกเลิกวันฉัตรมงคล 5 พฤษภาคมของทุกปี และมีมติเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2562 กำหนดให้วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลแทน เพื่อรำลึกถึงพระ ราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี และราชอาณาจักรไทย โดยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ในส่วนของ
ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดนึงบางท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าโอ้ยครับ
เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถิงถวันยาราชในยามประสบทุกภัยต่างๆน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทรพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ ได้ประจักษ์ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ
ไอ้นี้ไอ้ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เดี๋ยวก็ขับไปทำใหม่ครับ
โอเค
อันไหนแล้วก็อันนั้นก็ไอ้ที่บนในสระน้ำอ่ะ เอาบนออกก่อนนะ ไอ้ตรงนี้นี่นะ
แล้วส่วนการทาสีเนี่ยต้องถามกรมศิลป์ว่าเขาจะบอกเราว่า
ค่ะและมาถึงช่วงข่าวที่2นะคะศูนย์การฐานปืนใหญ่จัดพิธีถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่สโมสรนายทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่ ภายในค่ายภูมิพลร่วมประกอบพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลประจำปี 2567 ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 โดยมีนายทหารชั้นสัญญาบัตรนายทหารชั้นประทวนและนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารปืนใหญ่เข้าร่วมพิธีและร่วมขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกัน วันฉัตรมงคลถือว่าเป็นวันรำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทยต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 นับเป็นวันมหามงคลของชาติและวันบรมราชาภิเษกอย่างสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี และนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา จะเรียกวันฉัตรมงคลเป็นวันที่ระลึกครบรอบปีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2562 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคล นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไม่ว่าจะเป็นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในการวางรากฐานโครงการต่างๆทรงใส่พระราชฤทัยในทุกสุขของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทรงรับเป็นพระราชภารกิจที่สำคัญที่จะดูแลประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและบรรเทาทุกข์ยากเดือดร้อนให้ได้มากที่สุด สมดังพระปฐมบรมราชโองการที่ว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและคลองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ยกอก
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีนิสิตปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารบกไทย ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณีได้ยังประโยชน์มหาศาลในการเสริมสร้างความมั่นคง ในการอาทร ยังความปลื้มปิติแก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ประจำปี พุทธศักราช 2567 นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรียนเชิญในชุดที่1คณะผู้บัญชาและข้าราชการที่ สวมเครื่อง
บันทึกภาพครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีจัดอบรมวิชาชีพตามมาตรฐานฝีมือแรงงานการทำอาหารพร้อมทานและประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ด สร้างอาชีพหวังยกระดับศักยภาพผู้ถูกควบคุมประพฤติให้มีอาชีพที่มั่นคงและไม่กระทำผิดซ้ำ โดยเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:30 น.ที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมวิชาชีพตามมาตรฐานฝีมือแรงงานการทำอาหารพร้อมทานระดับสำนักงานคุมประพฤติประจำปีงบประมาณ 2567 และการประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพโดยมีนางละอองทิพย์ปนัสสาโกผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการวิทยากร อาสาสมัครคุมประพฤติเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม การจัดอบรมวิชาชีพตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน การทำอาหารพร้อมทานครั้งนี้ ก็เพื่อให้ผู้กระทำผิดมีความรู้ความสามารถในการทำอาหารพร้อมทานตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพอิสระ สามารถสร้างรายได้ และประสานความร่วมมือส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานภายนอก ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้กระทำผิด นอกจากนี้ยังมีการประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพเพื่อให้ผู้ถูกควบคุมความประพฤติ ได้มีเวทีในการแสดงความสามารถด้านการประกอบอาหารนำไปสู่การเห็นคุณค่าในตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเอง อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีอาชีพที่มั่นคงและไม่กระทำผิดซ้ำ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงพลังความร่วมมือของอาสาสมัครคุมประพฤติ และภาคีเครือข่ายในการคืนคนดีสู่สังคม โดยมีผู้เข้าร่วมการประกวดการทำอาหารคาวหวาน รวมจำนวน 4 ทีม โดยทีมชนะเลิศจะเป็นตัวแทนของจังหวัดลพบุรีเพื่อไปประกวดในระดับภาคต่อไป ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรจากคุณอำนาจคำนำ เชฟจากสมาคมเชฟประเทศไทยเป็นวิทยากร ที่ได้ให้ความร่วมมือนำความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์มาใช้ในการกำหนดหลักสูตร และพัฒนาความรู้ทักษะให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ด้วย
แต่ที่สำคัญเราต้องไม่ขาดปลาร้าใช่ครับ ประเด็นหลักครับ
ครับข้าวมันไก่จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับจานนี้ โอ้นะครับท่าน เต็มที่นะครับที่จะ ประกวดอาหารนะครับ
เกษตรฟู้ดนะครับผม
สตรีทฟู้ด
ครับเพราะว่าเกษตรฟู้ดมันทำรายได้แล้วก็ทำ
ส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน
อ่าส่งเสริมอาชีพครับผม
และน้องๆแล้วมีพอนะอันนี้มะละกอแบบสับ
ครับผม
แบบสับก็จะเป็น original มีความคาดหวังว่ามันจะเป็น
เป็นยางมะตูมไม่เป็นไรเขาต้องทำเองไหมล่ะ ทำแล้ว
อ๋อถ้าเป็นคุณยายนี่น่าจะเป็นปอเปี๊ยะลพบุรีแน่เลย
<laughs>
ค่ะคุณผู้ชมคะ นั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาค่ะ การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ